เธอไม่มีชื่อ ไม่มีตัวตน และไม่มีใครรู้ว่าเธอมาที่นอร์เวย์เพื่ออะไร นี่คือเสียงของคดีหญิงปริศนาที่ไม่เคยได้รับคำตอบมานานกว่า ห้าสิบ ปี ร่างไร้ชื่อในหุบเขาน้ำแข็ง คุณกำลังฟัง ParamPara พอดแคสต์ ใน episode เสียงที่ไม่ควรได้ยิน คืนนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังเมืองเบอร์เกน ประเทศนอร์เวย์ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบและความตายที่ไม่มีคำอธิบาย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เมื่อชายคนหนึ่งและลูกสาวของเขากำลังเดินผ่านป่าหุบเขาน้ำแข็ง พวกเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้และพบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง นอนหงายอยู่บนพื้นหิมะ ศพถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมด แต่ใบหน้าของเธอยังคงเปิดตากว้าง เจ้าหน้าที่พบว่าเธอไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เสื้อผ้าและของใช้ถูกลบข้อมูลหรือถูกเผาทิ้งทั้งหมด แม้แต่หลอดยาสีฟันยังถูกขีดชื่อยี่ห้อออก หลายวันต่อมามีการตรวจสอบกระเป๋าเดินทางของเธอ ซึ่งถูกทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟ ในกระเป๋ามีแว่นกันแดดหกอัน วิกผมสามชิ้น และสมุดบันทึกที่เขียนด้วยรหัสลับ ไม่มีชื่อ ไม่มีเอกสารใดๆที่ชี้ชัดว่าเธอเป็นใคร เธอเข้าพักตามโรงแรมหลายแห่งทั่วประเทศ โดยใช้ชื่อปลอมหลายชื่อ และในทุกที่เธอจะปิดม่านตลอด ไม่เคยพูดกับใครนอกจากเจ้าหน้าที่โรงแรม เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยว่าเธออาจเป็นสายลับ เพราะช่วงเวลานั้นคือยุคสงครามเย็น และเธอเคยไปอยู่ใกล้ฐานทดลองยิงขีปนาวุธเพนกวินของกองทัพนอร์เวย์ แต่แล้วการสืบสวนทั้งหมดก็ถูกปิดแฟ้ม ไม่มีการเปิดเผยเพิ่มเติม แม้แต่ชื่อของเธอก็ไม่มีวันถูกเปิดเผย หลุมศพของเธอตั้งอยู่ในสุสานแห่งหนึ่ง บนแผ่นหินเขียนไว้เพียงว่า ที่นี่คือร่างของหญิงสาวที่ไม่ทราบชื่อ เสียชีวิตในเบอร์เกน พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ห้าสิบ ปีผ่านไป ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร และมาที่นอร์เวย์เพื่ออะไร เสียงของเธอไม่มีใครบันทึกไว้ แต่คำถามของเธอยังสะท้อนอยู่ในหุบเขาน้ำแข็งแห่งนั้นตลอดไป และนี่คือ episode เสียงที่ไม่ควรได้ยิน ขอบคุณที่อยู่กับเราในค่ำคืนนี้ อย่าลืมว่าแม้เราจะเงียบแต่ความลับบางอย่างจะไม่ยอมเงียบไปตลอดกาล